สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี่ หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี่
พี่น้องครับ วันนี้เป็น งานวันแรก ของการจัดงานฉลอง ยี่สิบ ปี สยามธุรกิจ ที่ได้ มีการเปิดปฐมฤกษ์ หนังสือพิมพ์ฉบับแรกไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมี พระท่าน พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีท่าน ได้ให้ความเมตตา ได้ให้ความกรุณา มาเปิด หนังสือพิมพ์ ฉบับปฐมฤกษ์ในสมัยนั้น สยามธุรกิจได้รับใช้ สังคม รับใช้เศรษฐกิจของประเทศชาติ อยู่คู่กับบ้านเมืองมา นับตั้งแต่ปี สามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ปี ห้าเจ็ด ก็เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีเต็มๆ วันนี้ สังคมเราเปลี่ยนไปเศรษฐกิจเราเปลี่ยนไป ความเจริญก้าวหน้า มีมากขึ้น หนังสือพิมพ์เศรษฐกิจนั้น คงจะไม่สามารถอยู่ คู่กับเศรษฐกิจ อยู่กับ เฉพาะกลุ่มของนักธุรกิจนักการเงินนักลงทุน เพียงเท่านั้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ ได้มีการวิวัฒนาการ โดยการเพิ่มเนื้อหาสาระเพิ่ม section เพื่อที่จะ ให้ข่าวสารของเราเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนทั่วไป มากขึ้นไปด้วย และโดยเฉพาะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะมีการเปิดเสรีการค้า กับพี่น้องประเทศในสมาคม ประชาชาติอาเซียน ธุรกิจ New Life ของเรา จึงได้เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะ รองรับความต้องการของพี่น้อง ในสังคมในด้านนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาด้วยสินค้าที่ดี ด้วยการมีแผนการตลาดที่ดี และด้วยการเป็นบริษัทที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะ ดำเนินธุรกิจ ที่ดี ก็จึงทำให้เรามีการเติบโต อย่างต่อเนื่อง นะมาตลอดระยะเวลา จะเห็นว่าปัจจุบันนี้ เรามีการขยายธุรกิจไปสู่จังหวัดต่างๆมีศูนย์สาขา บริการทั้ง เรื่องของการจัดจำหน่ายสินค้าให้กับพี่น้อง และบริการเป็นศูนย์ประชุมให้พี่น้องได้มีที่ทำงานแบบง่ายๆกระจายไปตามภาคต่างๆตามจังหวัดต่างๆถึงกว่า แปดสิบ สาขาด้วยกัน และจากปัจจุบันนี้ เรามีพี่น้องจากสปป.ลาวจากกัมพูชาจากเมียนมา เข้ามาทำงานขายแรงงานเข้ามาทำงาน เป็นลูกจ้างในประเทศไทยเราเป็นจำนวนมาก พี่น้องเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะ ได้ดำเนินธุรกิจกับ New Life สร้างเนื้อสร้างตัวควบคู่กับงานประจำไปด้วย ปัจจุบันนี้ประสบความสำเร็จก็ได้เดินทางกลับไปสู่ประเทศมาตุภูมิของตัวเอง บริษัท New Life ก็ได้ขยาย ตามไป ไปเปิดสาขาในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาว ในกัมพูชา ในเมียนมา ประเทศละหลายเมืองด้วยกัน แล้วก็ยังได้ขยายไปสู่สิงคโปร์สู่ เวียดนาม แล้วก็สู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เพิ่มเติมอีกด้วย ก็รวมทั้งหมดทั้งสาขาในประเทศไทย และสาขาในต่างประเทศก็กว่า เก้าสิบ กว่าสาขาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุของบริษัท ที่อยู่ยืนหยัดมาถึง สิบสี่ ปี สาขากว่า แปดสิบ เก้าสิบ สาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรายังเป็นบริษัทที่มีสินค้า ในด้านของเพื่อสุขภาพก็คืออาหารเสริม ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า รายการ มีสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ยา อีกกว่าสิบรายการ มีสินค้าด้านของเวชสำอางด้านความงาม อีกกว่าสามสิบรายการ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต้องดำเนินชีวิต ใน ชีวิตของปัจจุบัน อีกกว่าสิบรายการ รวมทั้งหมดทั้งสิ้น เรามีสินค้ามากกว่าห้าสิบรายการในบริษัทของเราด้วยกัน เพราะสิ่งต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของบริษัทนิวไลฟ์และบริษัทในเครือในปัจจุบันนี้ จึงเป็นบริษัทที่ พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาร่วมงานแล้ว ร่วมธุรกิจกับเราอย่างสบายใจ และประสบความสำเร็จแล้วมีความมั่นคง ระยะยาว เป็นอาชีพ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวระยะยาวได้ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ นอกจากความเป็นหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจที่ เกาะติดทุกสถานการณ์ด้านข่าวสารเศรษฐกิจ เพื่อพี่น้องประชาชน เรายังมีธุรกิจ ที่เกื้อหนุนต่างๆอีกมากมายรวมถึงบริษัท New Life International จำกัดของเราด้วย วันนี้ เมื่อครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับการจัดงานในครั้งนี้ นอกจากการเป็นการจัดงานเพื่อคืนความสุขคืนกำไรให้กับผู้อ่านทั่วประเทศไทยให้กับผู้ร่วมค้าร่วมขายทั่วประเทศไทย เราก็คืนกำไรให้กับ พี่น้องเพื่อนผู้ร่วมธุรกิจกับบริษัท New Life รวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไป ที่จะได้ ลุ้นรางวัลจับรางวัลแล้วก็สนุกสนานในงานเขาใหญ่แฟร์ ร่วมกับบริษัทของเรา เราจึงมีการกำหนดจัดงานนี้ขึ้นมา สองวันสองคืน และการจัดงาน ในคืนแรกนี้ ก็ในภาคกลางคืนนอกจากความบันเทิง ช็อปชิมชมจากสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศ ก็ยังมี การจัดงานพิธีมอบเข็มเกียรติยศให้กับสมาชิก ผู้ประสบความสำเร็จที่เข้ามาสู่ธุรกิจนิวไลฟ์ในเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม ซึ่งเรามีผู้ประสบความสำเร็จตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายการตลาดผู้จัดการฝ่ายการตลาด ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดผู้จัดการบริหารฝ่ายการตลาด ที่ใช้เวลาร่วมธุรกิจกับเราแค่เดือนสองเดือนสามเดือน สี่ห้าเดือนหกเดือน ก็สามารถประสบความสำเร็จตำแหน่งต่างๆวันนี้ก็จะเป็นพิธี ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มอบเข็มเกียรติยศประจำตำแหน่ง ให้กับผู้ประสบความสำเร็จด้วย ในนามของคณะผู้บริหารและผู้ร่วมงาน จึงขอแสดงความยินดีกับผู้ประสบความสำเร็จทุกตำแหน่งและก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สำเร็จในตำแหน่งต่างๆของเรา และในแต่ละเดือนนะครับ ท่านที่เข้ามาร่วมธุรกิจ ก็จะประสบความสำเร็จกันแบบนี้ นะเรื่อยๆทุกๆเดือน และคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว นะก็จะมีรายได้มากขึ้นขึ้นตำแหน่งที่สูงขึ้น นะครับไปเรื่อยๆทุกเดือน นะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ขอเปิดงาน นะครับภาค เกียรติยศนะในงานฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีสยามธุรกิจและในงานมอบเข็มเกียรติยศ ผู้ประสบความสำเร็จนีโอไลฟ์ขอเปิดงานณบัดนี้ครับ
ค่ะ และเพื่อเป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันณ ศาลาเงินรีสอร์ทเขาใหญ่เรียนเชิญ หัวหน้ามาลัยหลำประเสริฐหัวหน้ามะลิการแก้วหัวหน้าสุดารัตน์จันสอนหัวหน้าวันนาจารเวกหัวหน้าอิสราพรเหล่ากองสารหัวหน้าสุภวรรณพุ่มเกษมหัวหน้าพันรักษาผลหัวหน้าหลอดธงชัยหัวหน้าทวิทย์วัดแย้ม
หัวหน้านงรักบัวเทศหัวหน้าธีรศักดิ์คำดีหัวหน้าแอบนิสาแอบทองไพหัวหน้านิสาแอบทองไพหัวหน้าสมรสกองดีหัวหน้าณัฐลินโพมงคลหัวหน้าทวินอ่านขานหัวหน้าคณิษฐาวังในหัวหน้ามาลัยมากงามหัวหน้าคำเบาบุญวิลาหัวหน้าสุนันท์ล้วนใจดีหัวหน้า
หัวหน้ากนกเทพคำชูหัวหน้าสง่าสอนดีหัวหน้าทิพย์สุดาวงหว่างหัวหน้าบุญตาปะมงคลหัวหน้าสมบัติบุญญาหัวหน้าชอบกรสุขหัวหน้าหนูเพียรรัตนพรบุรีหัวหน้าประจวบจันชังหัวหน้าอภินันท์แวดเวียงหัวหน้าจันแรมไทยธรรมหัวหน้า
จากการทำ นีโอไลฟ์ มาสิ่งที่ได้มาปลดหนี้หมดแล้วและยังมีเงินใช้ทุกเดือนคติประจำใจทำงานอย่าท้อถอยมุ่งสู่ความสำเร็จค่ะ
ครับผม
สิ่งที่ได้มาซื้อรถยนต์สี่ประตูป้ายแดงหนึ่งคัน คติประจำใจทำดีได้ดีค่ะ
ขับรถสองแถวอยู่สามจังหวัดชายแดน หนุ่มหล่อเลยทีเดียวครับ
สิ่งที่ได้มาสุขภาพที่ดีมีรายได้มากขึ้นคติประจำใจ